มันเป็นยังไง
ไม่อยากไปวันนี้ไม่เรียนแล้ว ไม่อยากเรียน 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 ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
มันเป็นยังไง
ไม่อยากไปวันนี้ไม่เรียนแล้ว
เหรอ
ใช่ ไม่อยากเรียน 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 ไม่อยากเรียน
เราไม่อยากเรียนเหรอลูก ไม่อยากเรียนอะไรหรอ
ไม่อยากเรียน
ไม่เรียนก็ไม่เรียนนะ แต่ให้แม่โทรหาครูเลยนะ โอเค กินขนาดนี้
ทำไมต้องทำไข่เจียวด้วยอ่ะจะกินข้าวต้ม
อ้าว กินข้าวต้มวันนี้ทำข้าวต้มไม่ทานนะลูก
ทำ
เคี้ยวให้หมดปากก่อนครับลูกแล้วค่อยพูด
อร่อย
โอ้โห ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆกินลูก เคี้ยวให้หมดปากก่อน อะไรเหรอ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ ระหว่างออกจากบ้านระหว่างรอป๊ากินข้าวไปพลางๆนะ เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
ไม่รักป๋า
ทำไมอ่ะ
เบื่อ
เบื่อป๊าเหรอลูกป๊าเสียใจแย่เลย
ไงแม่เป็น
สรุปรักป๊าป่ะเนี่ย
ลูกรัก
รักนะ
นั่งถึงแบบ
<laughs>
เราเปิดเพลง
แป๊บหนึ่งครับ